อ่ะโอเคครับ มาดูตอนนี้นะ คือ คือตอนที่แล้วนะครูได้ตัดจบบทของ เรื่องพหุนามไปนะ เพราะว่าไอ้ช่วงหลังๆเนี่ยมันมีแต่แบบ ข้อยากๆ แล้วก็มันยังใช้วิธีการเดิมๆนะครับ ครูก็เลยบอกว่าใครใครทำให้ทำเนาะ แล้วก็ลองดูว่าถ้าอยากได้เฉลยก็ทักมาเลยนะว่าครูต้องการเฉลยคณิตศาสตร์ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้นะครับ ก็หรือไม่ก็ทักมาถามว่า เอ้ยครูหนูทำเนี่ยถูกไหมนะครับ ครูจะได้ตรวจให้เช็คให้นะลูก แล้วก็เราจะมาขึ้นบทที่เจ็ดนะครับ ในเรื่องของ การวัด หน่วยของการวัดมันจะสัมพันธ์กับฟิสิกส์ พื้นที่ก็จะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ ปริมาตรก็ยังสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ ดังนั้นตัวนี้มันก็จะมีความสำคัญอยู่ในการเรียนม.ปลายระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปออกข้อสอบมข.อยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวนี้ โดยที่เราจะต้องท่องให้ได้นะครับ งานใหม่มาแล้วนะ งานเมื่อกี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเลขยกกำลังอะไรพวกนี้ใช่ไหม งานใหม่ของบทนี้ก็คือ ในเรื่องของหน่วยวัดความยาวเช่น หนึ่งเซนเท่ากับสิบมิล หนึ่งเมตรเท่ากับร้อยเซน หนึ่งกิโลเท่ากับพันเมตร ตัวนี้เป็นหน่วยพื้นฐานนะครับ ที่เด็กๆจะต้องทำจำให้ได้ทั้งหมด นะ ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ทั้งหมดนะ ทั้งหมดเนี่ยต้องจำให้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทีนี้ส่วนไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย ครูจะพาทำนะครับ ซึ่งครูเนี่ยมีเทคนิคการทำให้เนี่ย การทำให้ การทำให้มันง่ายเนี่ย มาจากการเรียนฟิสิกส์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะต้องจำให้ได้ก็คือตัวนี้ งานแรกของตอนนี้ก็คือจะต้องจำเนื้อหาให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแปลงกันอยู่ในของวัดพื้นที่ในตอนต่อๆไป ตอนแรกจะต้องจำนี้ให้ได้ก่อนนะ เมื่อจำอันนี้ให้ได้เสร็จปุ๊บ ตอนนี้เด็กๆก็ต้องจำให้ได้อีกนะครับ ตอนนี้ อันเนี้ย ตอนเนี้ยนะครับ ตอนนี้ต้องจำให้ได้อีก เนาะ จำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ในเรื่องของตัวนี้นะ ตัวนี้จะต้องจำให้ได้ ตัวนี้ก็ต้องจำให้ได้ ส่วนตัวนี้ก็ต้องจำให้ได้นะครับ นี่คือหน่วยตัวนี้ นี่คืองานของหนูเนี่ยที่จะต้องจำให้ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการวัดเวลา ครูเชื่อว่าตัวนี้จำได้หมดแล้วนะครับ อันนี้ใครจำได้ให้ผ่านนะ ใครจำไม่ได้ให้จำ แล้วก็เรื่องของสรุปสูตรหาพื้นที่ตัวนี้ครูขอดอกจัน จำให้ได้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะสูตรตัวนี้มันสำคัญนะ สำคัญนะครับตัวนี้ อืม อ่ะ แล้วก็มาดูในเรื่องของรูปร่างของพีระมิด เด็กๆก็ต้องจำให้ได้ว่าพีระมิดหน้าตาเป็นยังไง อันไหนคือสูงตรง อันไหนคือสูงเอียงนะครับ เพราะว่ามันจะไปโผล่ในสูตรแบบนี้ เช่นตัวนี้คือสูงตรง นะครับ แล้วก็สูงเอียงนี่คือหายังไงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็นี่คือรูปร่างหน้าตาของทรงกระบอกอันนี้คือ งานของเด็กๆที่จะต้องจำให้ได้เลยนะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครูจะมีหน้าที่แนะแนวให้เด็กๆว่าเออเด็กๆต้องจำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ต้องจำครับทรงกรวยก็ต้องจำนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีว่า R เล็กคืออะไรนะ R เล็กคือรัศมีตัวด้านอยู่ด้านใน ส่วน R ใหญ่คือรัศมีตัวที่อยู่ด้านนอกตัวใหญ่ ทรงกรวยคืออะไรกรวยก็คือเวลากรวยกินน้ำอะไรเงี้ยก็จะมีสูงตรงอันนี้เขาเรียกสูงตรงตัวนี้เขาเรียกว่าสูงเอียง นะครับอันนี้คือจะต้องเรียงลำดับแล้วก็อธิบายตัวเองให้เป็น ทีนี้กรวยยอดตัดตัวนี้นะครับก็ต้องหาให้เป็นอีกเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับสัมพันธ์กับคณิตม สี่ ที่มันจะเป็นในเรื่องของภาคตัดกรวยนะครับ ที่เด็กๆจะได้เรียนในม สี่ นะลูกอันนี้อันนี้ก็ต้องจำอีกนะครับ ในเรื่องของกรวยที่ถูกตัดนะก็จะมีสูตรให้ อันนี้ก็จะมีสูตรลัดให้จริงๆมันก็ใช้สูตรตรงก็ได้ลูกนะครับก็คือสูตรตรงประมาณว่า อันนี้คือเต็มเต็มแล้วก็ตัดอันนี้ออกอันนี้จะเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ลักษณะประมาณนี้อันนี้คือสูตรที่ต้องจำให้ได้ตอนนี้ก็ต้องจำให้ได้ตรงนี้ก็ต้องจำให้ได้จำไม่ได้ทุกอย่างเลย นะเพราะว่าเขาเหมือนชีทเล่มนี้เขาสรุปมาให้แล้วนะครับคือ ต้องจำให้ได้นะครับ ดังนั้นตอนแรกของเรื่องนี้ก็คือเป็นการแนะแนวว่าเด็กๆจะต้องจำอะไรให้ได้บ้างหนึ่งนะครับเด็กๆจะต้อง จำสูตรคูณเอ้ยทำสูตรคูณให้ทันเวลาก่อนนะครับเพราะจะช่วยให้เราคิดเร็วหนึ่งสูตรคูณให้ทันเวลาสองจำเลขยกกำลังที่ผ่านมาให้ได้สามนะครับจำสูตรของ กำลังสองกำลังสามให้แม่นนะครับเพราะมันอาจจะได้ใช้ในในบทนี้แล้วก็สี่คือจำสูตรทุกอย่างนะครับอ่ะเขียนให้ก่อน หน้าหนูคือสูตรคูณต้องทันเวลาแล้วก็ มีในเรื่องของ เลขยกกำลังเลขยกกำลังแล้วก็ มีในเรื่องของสูตรพหุนาม พหุนามนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือสูตร สูตรพื้นที่และปริมาตรนะครับ ส่วนในเรื่องของพื้นที่นี้เดี๋ยวจะพา ตะลุยนะครับเวลาเราเจอโจทย์เนี้ยเราก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมโดยว่าเอ้ยพวกเนี้ย เออถ้างั้นเอางี้ดีกว่าหนูจำได้หนูจำไปก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะมีสูตรลัดให้เวลาที่ทำโจทย์ นะแล้วก็มาแนะนำบทนี้คร่าวๆครับบทนี้ก็จะมีข้อสอบอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเท่าไหร่เนี่ยโอ้เยอะอยู่นะ หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อย สามสิบสามข้อแต่ว่า เราจะทำไม่หมดหรอกเราจะทำประมาณร้อยข้อ นะครับก็คือสาระสำคัญก็คือต้องจำสูตรให้ได้ต้องรู้จักการใช้งานต้องรู้จักการแก้สมการ ต้องรู้จักการวัดพื้นที่ผิวและปริมาตรแล้วก็ตั้งช่วงอะไรพวกนี้นะครับ คือภายตั้งตวงชั่งอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้มันได้ดูง่ายขึ้นเนาะในเวลาที่เราจำได้เราต้องใช้ให้เป็น แล้วก็ใช้เป็นแล้วก็ต้องใช้เป็นในแบบวิธีตรงๆ แล้วก็แบบวิธีลัดๆนะครับ อันนี้คือจะต้อง มีพื้นฐานในเรื่องนี้นะ ดังนั้นจบตอนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนไปท่องหาเวลาท่องไปเลยนะครับ ท่องให้มันแม่นท่องให้มันได้นะ ก่อนที่จะไปดูตอนต่อไป นะครับ หรือถ้าจำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำไม่ได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราค่อยไปดูตอนต่อไป ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันในตอนหน้านะ หวังว่าทุกคนจะจำ